ฮ่า นี่เราต้องมาตามเก็บขยะอยู่แบบนี้เหรอ
นั่นสิ ชีวิตเรามันต้องดีกว่านี้นะ
ประชุมด่วน ในฐานะที่เราชนะการเลือกตั้งมา เราต้องปฏิบัติหน้าที่ ให้สมกับน้องๆให้ความไว้วางใจ ขณะนี้สถานการณ์ขยะในโรงเรียนเรา ถึงขั้นวิกฤต เพราะน้องๆทิ้งขยะไม่เป็นที่ และไม่รู้จักวิธีการแยกขยะ ขอความคิดเห็นด้วยครับ
ขออนุญาตค่ะ ดิฉันคิดว่าเราควรปลูกฝังให้น้องๆ รู้จักประเภทของขยะค่ะ
ผมเห็นด้วยครับ
เห็นด้วยค่ะ
พวกเราแยกย้ายกันออกไปปฏิบัติหน้าที่
ที่จริงแล้วขยะพวกนี้ถ้าเราจัดการให้ถูกวิธี มันจะกลายเป็นของที่มีประโยชน์ได้เลยนะคะ โรงเรียนของเราจะใช้หลักการ สาม อาร์ เอส ในการจัดการขยะอย่างเป็นระบบค่ะ นั่นก็คือ Reduce ใช้น้อย Reuse ใช้ซ้ำ และ Recycle นำกลับมาใช้ใหม่ค่ะ
เริ่มจากขยะอินทรีย์ อย่างเศษอาหารจากโรงอาหาร เราได้นำมาเข้าสู่โครงการปุ๋ยหอม คือเอาไปหมักเป็นปุ๋ยอินทรีย์ แล้วใช้ในแปลงผักของโครงการเศรษฐกิจพอเพียง ที่นักเรียนช่วยกันปลูก ช่วยกันดูแล นอกจากลดขยะแล้ว เรายังได้ผักปลอดสารพิษไว้กินเองด้วยนะคะ
ส่วนขยะทั่วไป อย่างกล่องโฟม แก้วพลาสติก หรือถุงหูหิ้ว เราเน้น Reduce คือพยายามลดการใช้งาน เช่น พกถุงผ้า แก้วน้ำพกพา หรือกล่องข้าวส่วนตัว เพื่อลดขยะที่ไม่จำเป็นครับ
สำหรับขยะรีไซเคิล เช่น ขวดน้ำ กระดาษ กล่องนม เราจะนำไปใช้ในกิจกรรมการเรียนการสอน อย่างการทำสื่อ งานประดิษฐ์ และเรายังมีโครงการธนาคารขยะ ให้เด็กๆนำขยะมาแลกเป็นเงิน ซึ่งได้ทั้งความประหยัดและความสนุกเลยค่ะ
สุดท้ายคือ ขยะอันตราย เช่น หลอดไฟ หรือกระป๋องสเปรย์เรามีโครงการจัดให้ความรู้เรื่อง แยกขยะอันตราย ทั้งอบรม และติดตั้งจุดรับทิ้ง แยกต่างหาก เพื่อให้ทุกคนทิ้งได้อย่างปลอดภัย และไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม
ขยะจะไร้ค่าหรือมีค่า อยู่ที่มือของเรา ทุกคนมีส่วนช่วยกันได้ แค่เริ่มจากตัวเราเอง โรงเรียนบ้านคอนสา โรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School เย้